มาแล้วค่ะ มาอัปเดตข่าวในแวดวงบันเทิงกันดีกว่าในช่วงเด็ดดาวสกาวใจ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห ข่าวร้อนมากๆเลย จะร้อนแค่ไหนไปชมกัน
ถ้าพูดถึงรูปร่างหน้าตาของศิลปินดารา เป็นอะไรที่ต้องดูแลสุดๆเลยล่ะจ้า แต่เหล่าคนดังเขาจะคิดว่าอวัยวะส่วนไหนดูดีที่สุดเนี่ย เริ่มกันที่ขวัญใจเจ๊คนนี้ค่ะ ว่าไงคะก้าว
คิ้วซ้ายครับ
ข้างซ้ายด้วย
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะข้างขวามันต่างกันยังไง
เพราะว่า คิ้วซ้ายผมเคยแตกตอนเด็กๆเนี่ยครับมันก็มีรอยๆหน่อยใช่
อ๋อเป็นเสน่ห์อย่างนี้รอยแตก
มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้เห็นว่าคนเราเนี่ยมันไม่มีใคร perfect ใช่ซึ่งเราควรจะภูมิใจกับมัน
ก้องจ๋า สาวๆเขากรี๊ดส่วนไหนของก้องจ๋า
น่าจะเป็นตาครับ
ตาเหมือนกัน
ใช่ครับ
เคยมีใครชมอะไรบ้างครับ
พี่แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าจ้องหน้านานอย่ามองหน้านานเขาเขินอะไรอย่างเงี้ย
สาวตัวเล็กอย่างหนูเนี่ยส่วนไหนดูดีคะโอปอจ๋า
เป็นแบบดวงตาได้ปะ
ทำตาไง ตามีนิดเดียวนะลูก
ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจค่ะ
โอ้โหซันนี่มั่นใจส่วนไหนล่ะคะ
ก็ถ้าเป็นคนชมในตอนนี้ก็คงเป็นดวงตาครับ เพราะว่าผม มีหลายคนบอกว่าพอผมยิ้มแล้วพอตาผมมันเป็นฉีกยิ้มขึ้นเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าหวานขึ้น ทำให้ พอคนมองก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากเข้าใกล้
ได้ละค่ะคิดว่าตรงไหนของร่างกายดีอะ
จริงๆแล้วเป็นคนชอบตานะคะตาดวงตาของเราผมเวลาแบบว่าพวกช่างแต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบแบบว่าบอกว่าตาแบบเป็นคนตาเฉียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าส่วนอื่นไม่โอเคไงก็เลยมีตา
<laughs>
มีตาที่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาวคนเนี้ยหนุ่มฟลุ๊กเขาชมส่วนไหนมั่งล่ะ
เป็นดวงตาดีกว่าไหม
พี่ฟลุ๊กมีชมมาแล้วไหมว่าดวงตาเรา
ก็มีนะเขาก็จะแบบว่าเอ้ยตาเธอโตอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบว่าทะเลาะกันแล้วก็จะแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยอะไรแล้วก็จะ
ยิ่งดูน่ากลัว
กลัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดแบบงอนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบพี่ฟลุ๊กค่ะ
ทำตาเล็กๆลงหน่อย
อะไรอย่างงี้
แน่ๆหุ่นเสียอย่างเงี้ยมั่นใจส่วนไหนล่ะคะพลอย
อ๋อวันนี้นี่ใส่สั้นขนาดนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นขาแล้วล่ะค่ะ
นี่
โชว์เรียวขาโชว์เรียวขา
เคยมีใครชมมาก่อนไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็บอกมีคนชมว่าเอ้ยขาเล็กจังเลยแต่อย่าดูส่วนอื่นนะ
เด็ดดาวสกาวใจวันนี้กลับมาอัปเดตข่าวเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงกันดีกว่าค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย ว่าด้วยเรื่องของงานบุญของหนุ่มฮอตคนนี้เลยค่ะพีทพัชระจิราธิวัฒน์หลังจากแจ้งกับพี่ๆนักข่าว ว่าตนจะบวชในวันที่ 6 พฤษภานี้ แต่ก็ต้องโดนข่าวแง่ลบมาสกัดจนได้ค่ะ ว่าหนุ่มพีทเนี่ยเรื่องมากเลือกงานเหรอคะ
จริงๆ เราเลือกกันมาตั้งแต่แรกแล้วครับ เลือกตั้งแต่เริ่มเล่นเลยว่าเราจะยังไง เพราะว่าทำงานมาเราอยากทำให้มันดีครับ บางอันเราทำมาถ้ามันไม่กินใจเราเราก็ไม่อยากเอาเวลาของตัวเองที่แบบ ลงไปใส่กับมันเยอะ เพราะว่าการแสดงภาพยนตร์คือการที่เราแบบเลือกที่จะเป็นบุคคลคนนั้นเป็นเวลาแบบหลายเดือนนะคือถ้ามันไม่อยากทำให้เราตื่นเช้าไปทำงานมันจะทรมานเรา
อ๋ออ๋ออ๋อ เลือกบทเลือกงานก็เพื่อผลงานคุณภาพไงล่ะคะขาเมาก็ ด้านคุณแม่ยังสาวพอลล่าเทเลอร์ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนรู้จักใช้เงิน ด้วยการสะสมอสังหาริมทรัพย์ แต่ก็ถูกโครงการขายคอนโดย่านเอกมัยโกงเงินกว่าล้านบาท จนถึงวันนี้ยังไม่ได้เงินคืน เล่นเอาเจ้าตัวเซ็งเลยล่ะค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ได้อะไรค่ะ คือเขาก็เหมือนโกหกไปเรื่อยๆเขาก็ปฏิเสธไปเรื่อยๆ แล้วโทรไปหาเขาเขาก็ ตอบเราเดือนหน้าเดือนหน้ามาประมาณ 5 ปีแล้วอะพี่
แล้วคือพอลล่าอยาก
ใช่
เหมือนจะมีการดำเนินการอะไรที่รุนแรงขึ้นไหม
จริง ๆ มันก็อยากทำนะ แต่ว่าไม่รู้ที่จะทำอะไรแล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันก็ไม่มีผลอะไรออกมาค่ะ
มีแบบว่ากังวลเพิ่มมากไหมแบบว่าที่เราต้องแบบไปซื้อคอนโดใหม่แล้วปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ คือก็ถือว่าโอเคสำหรับพลาดถือว่าเป็นประสบการณ์แล้ว รู้แล้วว่าต้องทำยังไง
แล้วเรื่องหนังต่างชาติที่ไปร่วมแสดงเมื่อไหร่จะได้ดูล่ะคะพอลล่า
จริง ๆ แล้วยังไม่เคยดูเรื่องของพลาเลยนะ Shadow แต่ว่าเขาบอกว่าฉายที่นี่ด้วยก็อยากเดี๋ยวจะเข้าไปดูตารางว่าฉายตอนไหนเพราะอยากเห็นเหมือนกัน ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้ร่วม ผลงาน Shadow ที่เขามาถ่ายเมืองไทย แล้วก็รู้สึกว่าเขาต้องประทับใจกับคนไทย เพราะว่าคนไทยนี้ต้อนรับดีมาก
เอานะเอานะพอลล่าค่ะ เรื่องร้ายๆผ่านไปก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะจ๊ะ มากันที่สาวสวยสุดฮอตไม่แพ้ใคร อย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่ล่าสุดมีข่าวแว่วมาว่า เจ้าตัวจะตีชิ่งจากวิกเจ็ดสี แถมยังมีประเด็นเกาเหลาแม่นาค 2013 อย่างใหม่ดาวิกา ว่าดังกว่าตัวเอง ทั้งๆที่อยู่ในมือนักปั้นคนเดียวกัน ชี้แจงแถลงไขด่วนเลยค่ะ
เฟิร์นยังเซ็นสัญญากับช่อง7อยู่ค่ะ เซ็นไว้7 ปีตอนนี้เหลืออีก 3 ปีกว่าๆค่ะ
คนค่อนข้างจับตามองเราพอสมควรเพราะเหมือนเราก็เป็นเด็กพี่ก้าวด้วยแล้วก็เป็นเด็กพี่เอด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเฟิร์นให้พี่ก้าวดูแลค่ะพี่ก้าวดูแลส่วนเซ็นสัญญานี่เซ็นกับแค่ทางช่อง7ค่ะ
อ๋อ
ยืนยันค่ะไม่ได้ย้ายช่องค่ะอยู่ช่อง7
อีกอันหนึ่งค่ะ ล่าสุดมันเหมือนแบบมีหนังสือเขียนแซวอีกแล้วว่าเรากับใหม่อะไรเงี้ยค่ะเหมือนมีคนเอาจับมาเปรียบเทียบกัน
หนูว่าหนูดีใจกับใหม่แล้วก็ดีใจกับวงการภาพยนตร์ไทยค่ะ ที่ตอนนี้กำลังบูมแล้วก็มันอัปเกรดหลาย ๆ อย่างขึ้นค่ะ ก็เป็นเรื่องของช่วงเวลาของช่วงหนังของจังหวะมากกว่า ยิ่งเห็นหนังเพื่อนประสบความสำเร็จก็ยิ่งดีใจค่ะ
น้องเขาก็ชี้แจงหมดแล้วนะคะ เลิกเมาเต้าประเด็นกันได้แล้วค่ะ เข้าใจปะ ตบท้ายด้วยข่าวของผู้จัดที่เรียกได้ว่าเป็นประเด็นโด่งดังที่สุดแห่งปีแล้วล่ะค่ะ กับละครเหนือเมฆภาค2ที่จบลงจากจอแก้วอย่างไม่สวยงาม เสียงแว่วมาว่าภาค 3 ได้ฉายในโรงแน่นอน แถมยังคงดึงหนุ่มหมากมาลงจอเรียกเรตติ้งข่าวที่ว่าหมากเป็นลูกรักเนี่ยจริงนะสิคะพี่นก
ก็พี่นกชายก็ตั้งใจไว้อย่างนั้น คือจริงๆ คือโปรเจกต์เนี้ยมันเราตั้งใจไว้แล้วว่าเหนือเมฆมันต้องมี3ภาคอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าในเมื่อคือโอกาสของการทำละครมันคงจะไม่ได้แล้ว ก็พี่นกชายก็เลยคิดว่าอยากทำเป็นหนังเพราะไหนๆมันก็คิดโปรเจกต์มาแล้ว แล้วก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วว่ามันก็ต้องมีหมากมีมิ้นอยู่แล้วค่ะ
น้องหมากหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็นึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่แบบถ้าเราทำงานกับนักแสดงแล้วนักแสดงก็ happy กับเรานะคะ แล้วก็อยากทำงานต่อกับเราด้วย แล้วเราก็อยากทำงานต่อเขาด้วยนึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
เรียกว่าเป็นลูกรักของทั้งพี่นกชายแล้วก็พี่นกหญิงเลยใช่ไหมคะ
ก็พี่นกชายเขาก็เหมือนกับเขาก็ปั้นมากับมือเหมือนกันเขาก็เลยแบบอาจจะแบบทุ่มเทแล้วก็มีความรู้สึกว่าหมากก็พัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆเขาก็แบบอยากพัฒนาหมากให้แบบว่าดีขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะ
ขอบอกเลยค่ะว่าแฟนๆเหนือเมฆถูกใจแน่นอน confirm ค่ะ
โอ้โห ร้อนเหมือนอากาศบ้านเราในตอนนี้เลยค่ะ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ก่อนจะลาจากกันก็ต้องขอขอบคุณ
AIS ชีวิตในแบบคุณ
สกาวใจมาร์เก็ต
โอเค ลาไปแล้วนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ กับรายการสกาววาไรตี้วาไรตี้ครบรสลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
I'm glad you came. I'm glad you came. I'm glad you came. So glad you came.